สวัสดีค่ะ วันนี้บีก็จะพามาชมรถเก๋งเกียร์ออโต้ค่างวดไม่เกิน 4,000 บาทนั่นเองนะคะลูกค้าสำหรับรุ่นนี้จะเป็นคันนี้เลย คันที่อยู่ด้านข้างบีนี้เลยนะคะสำหรับคันนี้จะเป็นตัวรุ่น MITSUBISHI MIRAGE 1.2 GLX Auto นั่นเองนะคะลูกค้าสำหรับคันนี้จะเป็นรถปีคศ 2012 จะใช้งานปีพศ 2555 นั่นเองนะคะลูกค้าบอกได้เลยนะคะว่าคันนี้ราคาขายถูกมากๆ และที่สำคัญผ่อนถูกๆกันไปเลย และได้เป็นระบบเกียร์ออโต้เลยนะคะลูกค้า เดี๋ยวเรามาเริ่มชมจากภายนอกตัวรถแล้วก็ค่อยเข้าไปชมภายในตัวรถกันก่อนละกันนะคะลูกค้าเดี๋ยวเริ่มจากด้านหน้ากันก่อนเลยนะ สำหรับคันนี้ก็จะมาพร้อมด้านหน้านะคะ มีไฟตัดหมอกคู่หน้ามาแล้วเรียบร้อยนะคะ ลูกค้าคันนี้มีไฟตัดหมอกคู่หน้าเดิมโรงงานเลยนะคะ ลูกค้าแล้วก็คันนี้จะมาพร้อมชุดแต่งนะคะ ลูกค้าที่เป็นตัวครอบ โครเมียมชุบที่ตาไฟคู่หน้าแบบนี้นะคะ ใส่มาแล้วเรียบร้อยเป็นชุดแต่งเลยนะคะ ลูกค้า แล้วก็คันนี้นะคะมาดูที่ด้านข้างตัวรถของเรากันต่อเลย คันนี้จะมีไฟเลี้ยวที่ แก้มด้านข้างของตัวรถทั้งฝั่งซ้ายและฝั่งขวานะคะ นี่มีไฟเลี้ยวแบบนี้เลยนะคะ ที่แก้มด้านข้างฝั่งซ้ายและฝั่งขวาของตัวรถนะคะ มาพร้อมล้อรถนะคะคันนี้จะเป็นล้อเดิมจากโรงงานเลยนะคะ เป็นล้อจากศูนย์มิตซูเลยนะคะ เป็นล้อขอบ 14 นะคะ ลูกค้าขนาดตัวยางอยู่ที่ 165/65 R14 นะคะ แล้วก็มาพร้อมชุดแต่งสเกิร์ตด้านข้างนะคะ ใส่มาแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มาพร้อมชุดแต่งมือเปิดประตูนะคะ เป็นตัวครอบโครเมียมสีเงินชุบแบบนี้ทั้งคันเลยนะคะ เดี๋ยวไปชมที่ด้านท้ายตัวรถของเรากันต่อเลยนะคะ ว่าจะมีชุดแต่งอะไรบ้างและออปชั่นเป็นยังไงบ้างไปชมกันเลยค่ะ มาถึงด้านท้ายตัวรถของเรากันแล้วนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้นะคะ ของแต่งและออปชั่นของตัวรถนะคะ มีอะไรบ้างสำหรับด้านท้ายนะคะ เดี๋ยวเราเริ่มมาชมกันเลยเนาะ สำหรับคันนี้อย่างแรกเลยที่มีก็คือมีชุดแต่งสปอยเลอร์ด้านหลังใส่มาให้แล้วเรียบร้อยแบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ส่วนกระจกด้านหลังนะคะ จะเป็นกระจกเส้นสีส้มๆแบบนี้ก็คือเส้นไล่ฝ้าเดิมโรงงานมาแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็ ส่วนตัวมือเปิดด้านท้ายนะคะ ประตูก็จะเป็นครอบโครเมียมชุบสีเงินแบบนี้นะคะสำหรับชุดแต่งของแต่งของเขานะคะ ลูกค้า แล้วก็คันนี้ก็จะมาพร้อมตัวแต่งครอบโครเมียมสีเงินที่ด้านท้ายไฟท้ายแบบนี้นะคะ ใส่มาให้แล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็มาพร้อมชุดแต่งสเกิร์ตด้านหลังให้ด้วยนะคะ มีสเกิร์ตด้านหลังด้วยนะคันนี้ เดี๋ยวมาเปิดดูด้านท้ายตัวรถกันสักนิดนะคะ นี่สำหรับเปิดประตูด้านท้ายตัวรถออกไปแล้วก็จะเป็นแบบนี้เลย ก็จะมีถ้าเกิดว่า เราดันเป็นเบาะนั่งนะ ก็จะมีช่องเก็บของให้เก็บของแล้วก็เก็บสัมภาระได้เล็กน้อยนะคะ ลูกค้า พอประมาณนึงนะ แต่ถ้าเกิดว่าลูกค้ามีสัมภาระเยอะๆนะคะ ลูกค้าอยากเก็บของเยอะๆกว่านี้ ก็สามารถพับเบาะลงไปได้เลยนะคะ แบบนี้นะคะ ลูกค้าวิธีการพับเบาะของเราก็คือง่ายมากๆมันจะมีเชือกอยู่ด้านหลังแบบนี้นะคะ ลูกค้าพับคนเดียวเองพับคนเดียวได้เลยเป็นผู้หญิงก็พับได้แค่ดึงเชือกแบบนี้แล้วก็ดันลงไป ง่ายมากเลยนะคะ ลูกค้าและถ้าเกิดเราจะเอาเบาะกลับขึ้นมาก็ไม่ยากนะคะ ทำคนเดียวได้เลยนะแบบนี้เลย นี่ แค่นี้เลยนะคะ ลูกค้าง่ายมากๆนะคะ ลูกค้าโอเคเดี๋ยวไปชมออปชั่นภายในตัวรถกันต่อเลยนะคะออปชั่นจะมีอะไรบ้างไปชมกันเลยค่ะมาถึงภายในห้องโดยสารรถยนต์ของเรากันแล้วนะคะ ลูกค้าสำหรับคันนี้ภายในจะคุมโทนด้วยสีดำทั้งหมดเลยนะคะ ลูกค้าส่วนตัวเบาะของเราก็จะเป็นเบาะกำมะหยี่สีดำเดินด้ายสีดำแบบนี้ทั้งคันเลยนะคะแล้วก็มาพร้อมคอนโซลด้านหน้าที่มาด้วยโทนสีดำมาพร้อมพวงมาลัย power นะคะแล้วก็มีถุงลมนิรภัยแอร์แบ็กด้วย แล้วก็คันนี้จะมาพร้อมตัวกุญแจเป็นกุญแจรีโมทแบบนี้เลยนะคะ ลูกค้ากระจกมองข้างซ้ายขวาเป็นระบบปรับแล้วก็พับไฟฟ้าคันนี้จะเป็นระบบไฟฟ้าทั้งคันเลยนะคะ ส่วนคันนี้นะคะเครื่องเสียงของเขานะคะก็จะสามารถเชื่อมต่อCD MP3 ได้นะคะแล้วก็เชื่อมต่อวิทยุ AM FM สายอักได้นะคะลูกค้าช่องอักจะอยู่ตรงนี้นะคะสำหรับเครื่องเสียงรถยนต์นะแล้วก็มาถึงที่ระบบแอร์ของเรากันต่อเลยนะคะสำหรับคันนี้ระบบแอร์ก็จะเป็นระบบแอร์ manual แบบนี้เลยนะคะลูกค้าส่วนตัวเกียร์ก็จะเป็นตัวเกียร์ออโต้ระบบขับเคลื่อน2ล้อนะคะ มาดูเลขไมล์กันต่อเลยนะ สำหรับคันนี้เลขไมล์ของเราก็คือน้อยมากๆเลขไมล์เพียงแค่ 57,380 กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะลูกค้าใครที่อยากได้ รถคันเล็กๆนะคะรถเก๋งขับง่ายๆอย่างเกียร์ออโต้นะคะผ่อนถูกๆไม่เกิน 4,000 บาทบีแนะนำคันนี้เลยนะคะเดี๋ยวไปชมที่ห้องเครื่องด้านหน้าตัวรถกันต่อก่อนเลยนะคะก่อนที่ลูกค้าจะตัดสินใจนะคะลูกค้าเดี๋ยวไปชมกันเลยค่ะมาถึงเครื่องยนต์รถของเรากันแล้วนะคะลูกค้าสำหรับคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์3สูบนะคะเป็นเครื่องยนต์เบนซินนะ 1,198 ซีซีหรือ 78 แรงม้านั่นเองนะคะสำหรับเครื่องยนต์รถคันนี้จะเป็นเครื่องยนต์จากศูนย์มิตซูบิชิเดิมๆจากโรงงานเลยนะคะลูกค้าไม่เคยผ่านการแต่งเครื่องยนต์ใดๆมาเลยนะคะก็คือเครื่องยังเดิมๆอยู่เลยนะคะและที่สำคัญสำหรับคันนี้มาพร้อมตัวระบบช่วยเบรกด้วยนะคะมีระบบเบรก ABS ด้วยนะคะสำหรับคันนี้ก็คือเครื่องยนต์จะเป็นเครื่องยนต์ 1.2 นั่นเองนะคะลูกค้าเป็นเครื่องยนต์เบนซินก็คือเป็นเครื่องอีโคคาร์นะคะลูกค้าก็คือประหยัดน้ำมันเลยนะคะลูกค้า ส่วนคันหน้าของเราก็คือยังเดิมโรงงานมากๆนะคะรอยเม็ด QC เดิมโรงงานก็คือยังอยู่ครบทุกจุดเลยนะคะตัวฝากระโปรงด้านหน้าของห้องเครื่องนะคะก็คือยังเดิมโรงงานเช่นกันนะคะลูกค้ารอยเม็ด QC เดิมโรงงานก็ยังอยู่ครบทุกจุดเช่นกันนะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะลูกค้าสวยถูกใจลูกค้ากันบ้างไหมคะย้ำนะคะสำหรับคันนี้จะเป็นตัวรุ่น Mitsubishi Mirage 1.2 GLX Auto นั่นเองนะคะลูกค้าคันนี้เป็นรถปีคศ 2012 จะใช้งานปีพศ 2555 นั่นเองนะคะสำหรับคันนี้ราคาเปิดขายเพียงแค่ 179,000 บาทเท่านั้นเองนะคะลูกค้าสำหรับลูกค้าท่านใดที่มีประวัติเครดิตดีออกรถ0บาทฟรีดาวน์ได้เลยผ่อนเพียงแค่เดือนละ 3,930 บาทผ่อนคงที่ตลอดอายุสัญญา 6 ปี 72 งวดด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะโปรโมชั่นและของแถมที่บีจะมีเพิ่มเติมให้นะคะก็คือ 1 ฟรีค่าดำเนินการฟรีค่าจัดค่าโอนต่อป้ายภาษีพรบให้เป็นปีปัจจุบันแล้วก็2นะคะมีบริการช่วยเหลือบนท้องถนนฉุกเฉินตลอด 24 ชั่วโมงทั่วประเทศไทยแถมให้ฟรีอีก 1 ปีเต็ม 3 นะคะเราสามารถทำสัญญาได้ทั่วไทยออกรถได้ทั่วประเทศเลยนะคะลูกค้าสามารถส่งมอบรถให้ลูกค้าได้ทั่วประเทศเลยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจโปรโมชั่นดีๆแบบนี้ก็สามารถติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้เลยนะคะที่เบอร์โทร 0812386699 นะคะสำหรับคลิปนี้ก่อนจะจากกันไปก็ฝากลูกค้าทุกท่านกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะลูกค้าจะได้ไม่พลาดคลิปต่อๆไปคลิปดีๆต่อๆไปแบบนี้นั่นเองนะคะสำหรับคลิปนี้วันนี้บีต้องขอตัวลาไปก่อนไว้เจอกันคลิปหน้าขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ